สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดยันยันกดนานๆกดเยอะๆนะคะ intro นี้จะต้องมีการ fight กันอย่างแน่นอนค่ะแต่เป็นวันพรุ่งนี้ไปดูกันค่ะว่าวันพรุ่งนี้ใครจะกระทืบหวานใจ ค่ะไลฟ์ของหนูนาเมื่อเช้าที่ดิฉันได้พูดถึงไปแล้วนะคะว่าหนูนาออกมาไลฟ์เพื่อที่จะนัดแนะกันว่าพรุ่งนี้ให้รอ StreamYard อาจจะมีสามหรือสี่คนขึ้น stream พร้อมๆกันพูดถึงเรื่องอะไรหรือ ถ้าไม่ใช่ปรากฏการณ์หวานใจสองเพราะดูเหมือนว่าหนูนากับ สิบจี แล้วคนของหวานใจหลายๆคนคนสนิทของหวานใจหลายๆคนจะไม่ค่อยพอใจในการขึ้นไลฟ์ลอกปฐมฤกษ์ของหวานใจเมื่อวานนี้ว่าหวานใจ ไม่สามารถจะจัดสาวิตรีกับเดชาให้อยู่หมัดได้ เหมือนกับที่ได้ลั่นวาจาได้โทรไปบอกใครต่อใครไว้หลายต่อหลายคนก่อนจะขึ้นไลฟ์ว่าเดี๋ยวพอขึ้นไลฟ์แล้วจะซัดให้อยู่หมัด แต่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ กับโดน เอฟ ซี กับโดนคอมเมนต์กระทืบจนเสียศูนย์เสียทรง พรุ่งนี้จะเป็นการถูกกระทืบเมื่อวานนี้ถูกกระทืบจากฝ่ายของสาวิตรีแต่พรุ่งนี้หวานใจจะไปเจอหมัดเจอเข่าของฝั่งเดียวกันไปฟังกันค่ะ
เห็นเมื่อวานนะ โอ้โหยเมื่อวานเป็นยังไงคะ เมื่อวานเป็นยังไงมุเจ้าเบิ้งเอาลูกก่อนจะขึ้น ก่อนจะขึ้นไล่นี่โทรหามันสิบคนไม่ใช่แต่พี่หนูนา เออไหนๆก็ไหนแล้วแต่เอาให้มันเด็ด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 ขาด มั่นใจได้เลยสองพี่น้องมันจะไม่มีที่ยืนไปทางไหนล่ะขึ้นไปหรอตอแหล พรุ่งนี้ผมถามเพิ่งกันแล้ว เห็น <coughs> ไหมฮะนั่นแหละ เออ แล้วมาแล้วมาแล้วมาอะไร โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่มันเดี๋ยวมันไม่มัน นะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันไม่มัน <coughs> ขอไม่อยากพากซื่อๆนะคะพี่หนูนาไม่อยากพาก แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจพี่หนูนาทุกคนที่เข้าใจที่ให้กำลังใจให้หัวใจคอมเมนต์สู้ๆอ่า
นี่แหละค่ะดิฉันถึงมั่นใจว่าการ StreamYard วันพรุ่งนี้เนี่ย จะต้องพูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงตัวตนที่แท้จริงของหวานใจว่าตอแหลอย่างไรอย่างที่หนูนาสบถด่าออกมา โดยเล่าคร่าวๆว่าหวานใจ เวลาพูดกับพวกตัวเองพูดอย่างหนึ่ง แต่พอมาขึ้นไลฟ์เอาตัวรอดไปคนเดียวอีกอย่างหนึ่ง ก่อนขึ้นไลฟ์โทรหาคนนู้นคนนี้ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเดี๋ยวขึ้นมาจะพูดหมดเปลือกจะจัดให้พวกสาวิตรีกับเดชาแนลไม่มีที่ยืน นั่นแปลว่าอะไรคะทำไมหนูนากับสิบจีมั่นใจว่า ถ้าหวานใจ ออกมาเปิดเนี่ยพวกคุณ จะแย่นะพวกคุณจะแย่นะเพราะหวานใจไปการันตีทุกครั้งตั้งแต่แรกว่าสิ่งที่ตัวเองมาเล่านั้นได้ยินมาจากปากเดชแนนสาวิตรีเป็นคนพูด ยืนยันแน่นหนัก จนทำให้คนพวกนี้โกรธแล้วก็ออกมาฉะสาวิตรีกับเดชแนน หวานใจคิดว่าจะรอดคิดว่าออกมาให้สองคนนี้ออกมาฉะแทน แล้วเดี๋ยวเรื่องมันก็จะหยุดไปฝั่งนี้ก็คงจะเงียบๆอะไรไปไม่มีใครอะไรเท่าไหร่เหมือนเหมือนตามที่เคยเป็นเธอจะพูดอะไรไปฉันก็ไม่นั่นแต่คราวนี้มันไม่สิ เดชนั้นโดนฉะไปด้วย ก็ต้องออกมาพูดว่าในส่วนของตัวเองพูดอะไรไว้กับหวานใจ และแทนที่หวานใจจะออกมาพูดอะไรยังไงหลังจากเดชแนนปล่อยให้เดชแนนถูกด่าปล่อยให้คนฝั่งนู้นบอกว่านี่เห็นไหมพี่หวานใจยืนยันแล้วนะ ว่าได้ยินมาอย่างนี้จริงๆสิ่งที่หนูนากับสิบจีพูดเป็นเรื่องจริงเขาบอกกับหนูนากับสิบจีอย่างนั้นจริงๆแต่ดิฉันบอกว่า หวานใจมีสองทางนะทางหนึ่งติดต่อกับหนูนาสิบจีอีกทางหนึ่งติดต่อกับเดชแนนแล้วก็สาวิตรีต้องบอกด้วยสิว่าตัวเองรับฟังมาอย่างไร ไม่ใช่มาพูดครึ่งเดียวให้คนเข้าใจว่าอ่า นี่ไงเดชแนนพูดอย่างนี้จริงๆหวานใจรับมาจากเดชแนนแล้วก็ไปบอกกับหนูนาอย่างนี้ จนมีการเรียกร้องกดดันแล้วไม่รู้อะไรกดดันที่ทำให้หนูนา ไม่ใช่หนูนาสิที่ทำให้หวานใจกลัว จนต้องโผล่หัวออกมา เพราะหลายคนบอกว่าอย่าออกมาเลยเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองหวานใจก็คิดจะใช้มุกนี้เดี๋ยวมันก็เงียบไปเองเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองหนูนาก็พูดค่ะเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็เงียบไปเอง แต่ปรากฏว่ามันไม่เงียบ หวานใจ เลือกที่จะออกมาพูด ว่าความจริงมันคืออะไร แต่ลับหลังไปให้คำมั่นสัญญากับหนูนากับคนของพวกเขาว่าเดี๋ยวออกมาจะจัดให้อยู่หมัด แต่เอาเข้าจริงๆหวานใจยอมรับแค่ว่าได้พูดกับหนูนาและสิบจีทำนองนั้นจริงๆแต่ มีแต่นิดนึง คือบางอย่างบอกว่าไม่ได้พูดกับสิบจีแต่สิบจีบอกว่าพูด หวานใจบอกอันนี้ไม่ได้พูด และในของหนูนาหนูนายอมรับว่าพูดเกินเลยไปจริงๆแต่พูดเกินเลยไปในลักษณะที่ เพราะว่าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจ แต่หนูนาไปเข้าใจผิดเอง นั่นก็คือหวานใจก็ ละเลงขี้ใส่สิบจีนิดๆใส่หนูนาหน่อยๆเลยทำให้สองคนนี้ไม่พอใจ ผลพวงที่เกิดขึ้นก็คือจะมี StreamYard วันพรุ่งนี้ และจะพูดความจริงกันว่าลับหลังนั้นหวานใจมาพูดกับใครไว้ว่าอย่างไรยังไง และถ้าเกิดบังเอิญว่ามีหลักฐานเป็นแชทไลน์ขึ้นมาหวานใจจะตายอย่างเขียดค่ะ โพสต์ชุมชนของ สิบ จี เมื่อวานก็ทำให้เราเข้าใจได้เราๆแล้วละว่า สิบ จี รู้สึกผิดหวังในตัวหวานใจ แต่ไม่คิดว่าจะผิดหวังมากขนาดที่พรุ่งนี้จะมีการขึ้น StreamYard เรารู้ว่าผิดหวังมากๆ เพราะไลฟ์ วันนี้ของ สิบ จี ไปดูกันค่ะ
อืม เมื่อมันไม่มีใครมาทั้งที่เรามั่นใจแล้วเราถามมาเอาเพลงลงหน่อยเมื่อเรามั่นใจแล้วเราถามมาย้ำแล้วย้ำอีกเราถึงมีความมั่นใจอืม ก็อาจอาจจะเป็นเพราะเราเชื่อใจด้วยแหละอ่าแต่พอขึ้นมาแล้วมัน มันมันไม่เนี้ย เมื่อวานพี่ตุ้มก็โทรมาหาผมพี่ตุ้มก็โทรมาแกลงไลฟ์สดแกก็โทรมาหาผมเลย แล้วผมก็ถามว่าทำไมพี่ทำแบบนี้อืมผมบอกพี่ตุ้มว่าทำไมพี่ทำแบบนี้ทำไม มันพี่ไม่ได้พูดอันที่มันเป็นจุดไคลแม็กซ์สำคัญนะพี่ทำไมไม่ได้พูดในสิ่งที่ผมย้ำถามพี่ตลอดเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่จะไปใส่ร้ายใครง่ายๆ อืมเพราะถ้าผมไม่มั่นใจ พี่แกก็บอกว่าอ้าวพี่พูดไม่หมดเหรอเออพี่พูดพี่ลืมพี่พูดยังเออพี่พูดไม่หมดใช่ไหมพี่ไม่ได้พูดอันนี้ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่ามันเป็นจุดสำคัญมันเป็นอันสำคัญสำคัญเลยทำไมพี่ไม่ได้พูดอ่ะทำไมตอน ตอนทุกครั้งพี่ก็บอกอยู่ว่าอ่า ถ้าพี่ได้พูดเนี่ยมันมัน มันจะมีเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ทำไมพี่ไม่ได้พูดอืมแล้วแกก็ร้องไห้ ผมก็เลยผมก็เป็นคนใจอ่อนด้วยร้องไห้อ่ะ <laughs> เออพอแกร้องไห้ผมก็ผมก็อ่ะให้มันจบๆไปอืมเราก็รับชะตากรรมเอานะฮะเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาร้องไห้อะไรกับเราอืมแกร้องไห้ผมก็จบผมก็อ่ะพี่ไม่เป็นไรหรอกอืม นะฮะ ผมไม่ชอบใครต้องมาร้องไห้เรื่องแค่นี้เราไม่ให้คนอื่นเสียใจมากกว่านั้นก็ไม่ได้
การพูดของ สิบ จี ในไลฟ์เช้านี้เนี่ยนะคะ สอดรับกันกับข้อมูลของหนูนา ว่าหวานใจก่อนที่จะขึ้นไลฟ์มีการ ปรึกษาหลายคนมีการพูดจาว่าจะจัดอย่างนู้นจะจัดอย่างนี้จะพูดอะไรยังไงบ้าง แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ได้พูดอย่างที่ตัวเอง ได้บอกไว้เลยทำความผิดหวังให้กับหนูนาและ สิบ จี แล้วอีกหลายๆคนที่ได้รับรู้เรื่องราวก่อนขึ้นไลฟ์ โดยที่ จุดของ สิบ จี ที่ สิบ จี อาจจะโมโหก็ตรงที่ว่า หวานใจบอกว่าเรื่องหางตาไม่เคยพูดกับ สิบ จี แต่ สิบ จี ได้ไลฟ์ไปก่อนว่าเรื่องหางตาก็รับรู้มาจากหวานใจ โดยเฉพาะ สิบ จี เน้นว่า ก่อนที่เขาจะขึ้นไลฟ์แรกแล้วโยนงานไปให้ที่หนูนาเนี่ยเขาได้ย้อนถามหวานใจหลายๆครั้งแล้ว โดยที่ไม่ได้บอกว่าย้อนถามเรื่องอะไรแต่เราสามารถเดาได้ว่า สิบ จี เฟ้นถามแล้วล่ะว่า พี่แน่ใจนะว่าเดชนันพูดอย่างนี้ สาวิตรีพูดอย่างนี้พี่แน่ใจนะ ว่าได้รับยินได้ยินได้ฟังมาแบบนี้แต่พอถึงเวลา มาไลฟ์ หวานใจบอกว่าพูดกับ สิบ จี พูดกับหนูนาจริง แต่ที่ได้รับฟังมามันไม่ใช่ตัวเองไปพูดเกินเลยด้วยตัวเองเลยทำให้ สิบ จี ไม่พอใจ เพราะว่ามันเลยกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าตัวเองได้รับข้อมูลมาไม่สอบไม่ถามออกมาเล่นสาวิตรีก่อนเลย นี่คือจุดที่ทำให้สิบจีไม่พอใจ แต่จริงๆหวานใจก็มีการยืนยันนะ ว่าได้พูดกับสิบจีอย่างนั้นจริงๆยกเว้นเรื่องหางตา แต่ไม่ได้ยืนยันมั่นเหมาะอย่างที่พูดกับสิบจีว่ารับฟังมาจากคนพวกนี้จริงๆคือหวานใจมีการบิดแล้วซ่อนการบิดของตัวเองไว้
เมื่อวานผมก็เลยไป อธิบายในช่องพี่เดย์แล้วก็ขอโทษสำหรับเรื่องนี้ขอโทษไปก่อนแหละถ้ามันจะมีการแก้ต่างอะไรก็ ก็คงไม่ใช่ผมอะเพราะว่ามันไม่มีแค่ผมไงที่รับรู้เรื่องนี้ ก็ถือว่าผมเสีย ก็ถือว่าผมเสียรู้ก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้บางครั้งเราก็ต้องหัดยอมรับบ้างแหละนะฮะ เราจะดันไปถึงที่สุดนะแต่มันไม่มีใครมาการันตีคำพูดเราเราจะทำไงได้นะ อืมแต่ผมก็เชื่อว่าหูผมไม่ฝาดหรอกเพราะว่าผมถามซ้ำถามซ้ำแล้วซ้ำอีกประมาณสี่รอบนะฮะไม่งั้นผมไม่มั่นใจหรอกนะฮะหลายคนก็รู้จักผมดีว่าผมถ้าพูดเล่นก็คือพูดเล่นอะแต่ถ้าแต่ถ้าจริงจังมันก็คือจริงจังอะนะฮะ ถ้าพูดเล่นพูดตลกพูดหัวเราะหยอกเย้าอะไรก็มันก็จะเป็นสไตล์ไงแต่ถ้าบอกว่าเราจริงๆจังๆแล้วก็อีกจริงๆจังๆนะฮะ ถูกต้องไหมครับ เมื่อวานก็เลยเป็นผู้เสียศูนย์ไปเลยผม <laughs> เอาไปแขวนได้นะสิบจีเป็นผู้เสียศูนย์เมื่อวาน นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะเอ่อ เห็นว่ากลุ่มกลุ่มคนสนิทของทางด้านพี่หวานใจเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาขึ้น StreamYard ใช่ไหมจริงๆเนี่ยเขาเขาจะขึ้นด้วยกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่อันนี้เนี่ยผมเห็นว่าเขาเขาจะพากันขึ้นกันอีกรอบแหละเพราะว่าผมเห็นอ่าพวกพี่อ้วนเนี่ยเขาไปช่องที่หัวละพาไงผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะออกมาพูดอะไรแต่เขาคงจะสงสารเรามั้ง <laughs> สงสารเรา เพราะว่ากลุ่มพี่พี่พี่อ้วนเนี่ยแกสนิทกับพี่หวานใจไงเขาจะมีกลุ่มกันไงพวกกลุ่มกลุ่มพี่พี่อ้วนพี่พี่อะไรนะพี่สมเจตอะไรอย่างนี้เหรอผมก็ไม่ได้สนิทกับเขา บทเรียนอยู่แล้วครับสำหรับผมว่าเป็นบทเรียนบทเรียนราคาหนึ่งเลย มันคนเอาอะไรมาตบหน้าผมอะตบแบบแรงมาก ทั้งที่เราก็แม้แม้กระทั่ง วินาทีสุดท้ายก่อนที่แกจะขึ้น StreamYard เมื่อวานเนี่ยแกยังโทรหาผมเลยผมยังได้ย้ำย้ำถามอีกรอบเลย ย้ำถามอีกรอบผมยังได้ขอบคุณพี่เขาเลยที่พี่เขาเนี่ยจะขึ้น StreamYard ที่เขาจะขึ้นไลฟ์สดผมไม่บอกว่าขอบคุณพี่มากที่ทำให้ที่จะทำให้อ่าอะไรมายืนยันคำพูดของผมที่ผมบอกว่าผมได้คำพูดนี้มาจากพี่แต่พอขึ้นมาไม่มี <laughs> ไม่มีเราเสียศูนย์เลยนั่งอึ้งกิมจีเถียงใครไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ เออเถียงใครไม่ออกแล้วตอนนี้
ค่ะแต่ตรงนี้ดิฉันจะ เข้าข้างคุณหวานใจนิดนึง ตรงที่สิบจีคิดว่าคุณหวานใจไม่ได้พูดถึงไม่ได้ยืนยันเลยว่า เออเป็นคนพูดอย่างนั้นกับสิบจีจริงๆเขาพูดค่ะ แต่ไม่หมดมันมีเรื่องหางตาที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้สิบจีฟัง แต่สิบจียืนยันว่าฟังมาจากหวานใจจริงๆ แต่หวานใจก็มีการพูดว่าเรื่องที่หนูนาเอาไปพูดสิบจีเอาไปพูดเขาเป็นคนพูดเองและเขาเป็นคนพูดเกินเลยไปเองแต่มันอาจจะไม่ถูกใจไม่ตรงใจกับที่หนูนาและสิบจีได้ฟังมาก่อนเพราะว่า หวานใจมีการไปหาคนนู้นหาคนนี้แล้วก็พูดว่าคือพูดว่าเหมือนกับจะไปออกมายืนยันว่าจริงๆฉันฟังเรื่องเนี้ย มาจาก เดชแนลจริงๆแต่นั่นคือหวานใจพูดอย่างหนึ่งจะถึงเวลาเหมือนกับไม่กล้าแล้วที่จะโกหก เพราะว่าเขาไม่ได้ฟังไปอย่างนั้นแต่ไปโกหกพวกคุณแล้วก็ไม่มีความกล้าพอที่จะขอโทษพวกคุณว่า ขอโทษนะ ฉันโกหกพวกคุณ ตรงนี้คือจุดที่หวานใจเอ้ยหนูนาโอ้ปวดหัวจริงๆหนูนากับสิทธิ์จีไม่พอใจ ว่าไม่ยืนยันให้หนักแน่นเท่าไหร่แล้วยังไม่ขอโทษแต่หวานใจก็ไม่ได้ขอโทษใครเลยนะคะ คนที่มีการขอโทษกันก็คือสิทธิ์จีขอโทษเดชาแนน แต่หวานใจไม่ได้ขอโทษใครเลยไม่ได้ขอโทษเดชาแนนว่าขอโทษนะพี่เอาข้อมูลเธอไปบิดเบือน ขอโทษนะหนูนาหนู ที่เล่าให้พี่ฟังหนูโกหก ขอโทษนะสิทธิ์จีที่พี่พูดออกไปมันเกินเลยความจริงพี่หลอกหนูเขาไม่ได้พูดตรงนี้เลยทำให้คนกลุ่มที่สนับสนุนหวานใจไม่พอใจแล้วก็จะเตรียมการขึ้น stream ในวันพรุ่งนี้และไม่ได้มีเฉพาะหนูนากับ สิบจีเท่านั้นที่ไม่พอใจคนที่เป็นเหมือนกับเป็น เอฟ ซี คนสนิทเป็นแอดมินที่รู้จักกันดีเป็นกลุ่มของหวานใจก็มีการแสดงความไม่พอใจตามคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์นี้ของพี่อ้วนชาแนลนะคะที่ไปคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์ของ สิบจี เขาเขียนบอกว่าใช่คุยกันก่อนจะพูดแต่มันไม่เป็นตามนั้นขอโทษนะเจ๊หวานที่เรามาพูดอย่าโกรธเรานะ คนที่เสียใจมันมี เจ๊ต้องเข้าใจต้องฝากตรงนี้นะนั่นก็คือว่ามีการยืนยันข้อมูลเดียวกันกับหนูนาและสิทธิ์จีว่าก่อนที่หวานใจจะขึ้นไลฟ์หวานใจโทรหาทุกๆคนแล้วก็พูด ในทำนองเดียวกันว่าเดี๋ยวจะจัดการให้เดชา เดชาแนนกับสาวิตรีไม่มีที่ยืนคือเหมือนกับจะออกมาเปิดเผยเลยว่าเธอนั่นแหละพูดกับฉันอย่างนี้ฉันถึงไปพูดกับคนอื่นแบบนี้เธอพูดอย่างนี้กับฉันจริงๆจะเอาเข้าจริงๆกลับออกมายอมรับว่า ฉันได้ยินมาตามที่เดชาแนนพูดนั่นแหละแต่ตัวฉันเอาไปเล่าเกินเลยไปเพราะความโกรธความ ไม่พอใจ ซึ่งมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่หวานใจพูดกับหนูนาสิทจีและอีกหลายๆคน
อีหลีที่ว่าข่อยอึ้งเลยนะข่อยอึ้งข่อยข่อยเชื่อปะ ที่จริงแล้วว่าอยากพูดพวกนี้นะไอ้ซึ้งๆเนี่ยไอ้ซึ้งๆนะคะพี่น้อง พี่หนูนาเนี่ย พระเจ้าคิดบ้างว่า ความไม่เนื้อเชื่อใจทุกอย่างให้ใจหมดไม่ว่าถ้าคบใครให้ใจจริงๆให้ใจแบบถึงจะเป็นคนผงผางแต่ให้ใจ นี่แหละความจริงใจบอกคิดว่า อ่ะถ้าถ้าถ้าฝั่งโน้นถ้าไอ้พวกที่ไม่ชอบเราจะไปเล่นก็บอกว่าเขาพูดรับไม่ได้เหรออ่ะเขาพูดเสร็จแล้วทำไมไม่หยุดไหนบอกว่าถ้าเขาขึ้นพูดแล้วจะหยุดจริงไหมอืมถ้าเขาขึ้นพูดแล้วจะหยุด ทำไมถึงไม่หยุดทำไมถึงต่อคอนเทนต์ ถ้าเขาพูดหมด หมดนี่ไม่ใช่ว่าหมดอะไรนะถ้าเขาพูดหมดในสิ่งที่เขาพูดกับเราอ่ะเราจะไม่ขัดข้องหมองใจเราจะไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยแต่เขาไม่พูดไง เขาพูดไม่หมดไง พอเขาพูดไม่หมดเขาพูดนิดเดียวแล้วเขาทิ้งให้เราเนี่ย เขาทิ้งให้เรา โดนโดนด่า โดนว่า ไม่จบ อืม ไม่ต้องมาบอกว่าให้จบนะไม่ต้องมาบอกว่าให้จบนะอืม จริงไหมคะ ก็บอกแล้วว่าถ้าพูดแล้ว จะพูดยังไงเราก็ยอมน้อมรับแต่ต้องพูดหมด แต่ต้องพูดหมด ไม่ใช่ค้างคาไว้ทิ้ง โยนขี้ไว้ให้เรา ดูน้องนิวสิเออแค่พูดความจริงให้หมดที่ไม่ไม่ได้ว่าไปให้ไปด่าคนนั้นนะไม่ใช่ว่าไปให้พาดพิงบุคคลที่สามไม่เสียหายนะแต่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองพูดกับเราเนี่ยพูดออกมาเหมือนอย่างที่เราพูดเพราะเราไม่ได้มาโกหกไงแต่ทีนี้พอพูดไม่หมดไม่พูดไม่พูดแล้วพูดไม่หมดอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยนั่งมโนเองมานั่งพูดมานั่งใส่ร้ายป้ายสี เราไม่ไม่เราไม่ได้ขอร้องว่าจะต้องพูดให้ถูกใจเราแต่พูดให้หมดแล้วก็พูดความจริงที่พูดกับเราแค่นั้นเอง
ดิฉันมองว่าในส่วนที่ยอมรับว่าเอาไปพูดไปเล่าให้คุณฟังมันเกินเลยเนี่ย หวานใจได้พูดแล้วนะแต่ทำไมพวกคุณโกรธ หวานใจยังไม่ได้พูดอะไรหวานใจก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนเอาไปเล่าเกินเลยให้หนูนาฟังเป็นคนเอาไปเล่าเกินเลยให้สิบจีฟัง เขาก็พูดอยู่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ขอโทษพวกคุณว่าขอโทษนะที่ไปโกหก แต่ทำไมคุณเดือดร้อนว่าเหมือนกระโยนขี้ให้ก็ไม่มีใครด่าคุณแล้วเพราะทุกคนก็รู้ว่าคนที่ผิดก็คือหวานใจเอาเรื่องโกหกไปพูดให้พวกคุณฟังจนคุณเข้าใจผิดเขาก็เข้าใจกันแล้วนะ แต่คุณที่โกรธหวานใจเพราะอะไรเพราะก่อนหน้าที่จะขึ้นไลฟ์หวานใจพูดไว้อีกอย่างหนึ่ง ว่าจะเล่นงานเดชแนลกับเล่นงานสาวิตรี พอเอาเข้าจริงๆพอขึ้นไลฟ์แล้วไม่ได้ทำ กลับกลายเป็นตัวเองถูกเล่นงาน พวกคุณก็เลยไม่พอใจพรุ่งนี้ก็เลยจะมาเปิดใช่หรือไม่ เพราะว่าในส่วนที่ บอกว่ามาพูดเกินเลยมาเล่าเกินเลยหวานใจก็ได้พูดแล้วนะ ดิฉันฟังอยู่เกือบจะตลอด แล้วก็ได้ฟังมีฟังซ้ำเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปหาขอมีเวลาหน่อยนึงจะไปหามาดูว่าหวานใจได้พูดไหม ว่าเอาเรื่องเกินเลยไปเล่าให้พี่หนูนาฟังไปเล่าให้สิบจีฟังมันน่าจะมีอยู่ค่ะแต่ต้องขอเวลาหน่อยแต่ตอนนี้ดิฉันเอามาขีดเส้นใต้ว่า คนของหวานใจคนสนิทของหวานใจ สิบจีแล้วก็หนูนาพูดไปในทำนองเดียวกันว่าหวานใจต่อหน้าพูดอย่างหนึ่งแล้วเวลามาทำทำอีกอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้จะมีการเปลือยหวานใจและอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ